สวัสดีครับ เปิดไพ่ดูดวงกับต้น โกมุท ขอต้อนรับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านนะครับ ทั้งผู้รับชมที่ให้กำลังใจต้นเสมอมา แล้วก็ผู้รับชมที่เข้ามาใหม่ ขอต้อนรับทุกท่านเลยครับ คลิปนี้นะครับ เปิดไพ่ดูดวงกันในหัวข้อ คุณน่ะเด็ดขาด ถึงขนาดที่ว่าคนที่ริษยาคุณน่ะต้องแอบกลัวนะครับ ไหนเรามาดูกันก่อนว่าที่ผ่านมาน่ะเขาคิดว่าคุณน่ะเป็นยังไงนะครับคนที่ริษยาคุณนะครับ เขามองว่าคุณน่ะทำอะไรก็ดีไปหมดเลยนะครับ แต่คุณน่ะจนกว่าเขานะครับ ก็ดีไปหมดทุกอย่างนะ แต่แกก็ยังดีไม่เท่าฉันหรอก เพราะว่าแกยังจนกว่าฉันนะครับ ที่เขาคิดนะ เขาเห็นนะว่าคุณน่ะเป็นที่รักนะครับ เขาเห็นว่าคุณน่ะเป็นที่รักนะไปไหนก็ได้รับความร่วมมือนะครับ ไปไหนก็เป็นที่รักนะครับ เขามองว่าคุณน่ะพูดอะไรก็เชื่อ เป่าหูง่ายนะครับ คนคนนี้มันซื่อๆ มันน่าจะเป่าหูง่าย มันน่าจะหลอกง่ายนะครับ แกล้งมันหน่อยดีกว่า แกล้งมันหน่อยดีกว่า ทำให้มันหลอนไปเลยดีกว่านะ กลั่นแกล้งมันทุกทางนะครับพาเพื่อนมาแกล้งบ้างก็มีนะครับ นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะ เขาถึงได้ทำแบบนี้กับคุณ จนคุณรู้ตัวแหละว่าคนคนนี้มันริษยาเรานี่หว่านะครับ ถึงขนาดคุณรู้ตัวเลยแหละ ถึงขนาดคุณรู้สึกได้แหละ มา ทีนี้เรามาเช็คกันว่าความเด็ดขาดของคุณน่ะทำให้คนที่ริษยาต้องแอบกลัวนะครับ คุณนะคุณเด็ดขาดเรื่องอะไรบ้าง ถึงขนาดเขาต้องแอบกลัวคุณเนี่ยอืมคุณน่ะหนักแน่นเกินกว่าที่เขาคิดไว้นะครับ เขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะเป่าหูง่าย เขาคิดว่าคุณน่ะน่าจะปั่นง่าย น่าจะทำให้เสียขวัญได้ง่ายนะครับ น่าจะหลอกใช้ง่ายนะครับ ยุแยงหลอกใช้วางงานนะครับ หลอกง่ายอะไรเงี้ย ซื่อๆอย่างคุณน่าจะเชื่อคนง่ายมั้ง ก็เลยยุแยง ก็เลยอยากจะยุแยง ก็เลยอยากจะ มาแกล้งทำให้คุณหลอนไปเลยนะครับ กลั่นแกล้งทุกวิถีทางนะครับ แต่หารู้ไหมนะครับ ความเป็นจริงของคุณนะ คุณหนักแน่นนะ จิตใจคุณนะหนักแน่นนะ ไม่ได้หวั่นไหวกับอะไรง่ายเลยนะครับ เฮ้ย เอาแล้วไง เอาแล้วไง โอ้โห ฝีไม้ลายมือ เป็นตัวอันตรายเลยนะครับ คุณน่ะมันเป็นตัวอันตรายนะครับ เมื่อได้แสดงฝีไม้ลายมือในการทำอะไรสักอย่างคุณเป็น เป็นตัวอันตรายเลยนะ ใครที่คิดจะแข่งกับคุณนะ คุณน่ะคือตัวอันตรายคนหนึ่งเลยนะ เอาแล้วไง ทั้งเป็นตัวอันตราย ทั้งจิตใจหนักแน่น ไม่หวั่นไหวกับอะไรง่ายๆนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย ระดับบอส ระดับผู้บริหารแล้วนะ ไม่สามารถควบคุมคุณได้เลย ใครที่คิดจะบงการ ใครที่คิดจะควบคุมคุณน่ะ ไม่สามารถบงการคุณได้นะครับ ต่อให้ คุณน่ะอยู่ภายใต้การควบคุมของใคร อยู่ภายใต้การ บงการของใคร อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของใคร ถึงจะทำอะไรได้ไม่สุดแขนสุดขานะครับ ถึงจะออกไอเดียได้ไม่เต็มที่นะ แต่ด้วยข้อจำกัดที่มีถึงจะไม่เต็มที่ คุณก็สู้เต็มที่นะ คุณก็ยังเด่นอยู่ดี คุณก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับ มันไม่สามารถควบคุมคุณได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เขาพยายามจะยุแยงเป่าหู ที่เขาพยายามจะกลั่นแกล้งคุณเนี่ย พยายามจะปั่นคุณเนี่ย มันเป็นไปได้ยากมากๆนะครับ เขาเพิ่งรู้นะครับว่าที่เขาพยายามมาทั้งหมดเนี่ย มันแทบจะไม่ส่งผลอะไรกับคุณเลยนะครับ โอเค คุณอาจจะแกล้งตามน้ำไปบ้าง หรือบางทีคุณอาจจะเลี่ยงไม่ได้บ้างที่จะต้องตามน้ำไป แต่ ที่ไหนได้คุณไม่ได้ตก อยู่ในเกมของเขาเลยนะครับ คุณคือ เดอะแบก นะครับ หนักแค่ไหนคุณก็ไหว แกล้งคุณหนักแค่ไหนคุณก็ไหว เรื่องราวที่ว่าหนักน่ะ คุณไหวหมดนั่นแหละ คุณไม่ได้ท้อถอยกับอะไรง่ายๆ หนักคุณก็ทำ หนักคุณก็ไหว ถ้าเป็นคนอื่นถอดใจหนีไปแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาจะแกล้งให้คุณอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าเขาจะริษยา ถ้าเขาจะวางงานกลั่นแกล้งคุณให้คุณอยู่ไม่ได้นะครับ ป่านนี้ถ้าเป็นคนอื่นเขาไปแล้วนะครับ แต่คุณน่ะไหวเฉยนะครับ แล้วพอคุณไหวอ่ะ เขาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาเล่นกับคุณแล้วนะครับ อืม คุณเจอทางออก เสมอ ไม่ว่า จะมีอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ จะมีสถานการณ์ที่มันแย่แค่ไหน หรือปัญหาอะไร หรืองานยากอะไรเข้ามาในชีวิตคุณ คุณเจอทางออกเสมอนะครับ ทีเนี้ย ขนาดเรื่องยากๆในชีวิตเขายังผ่านมาได้เลย นับประสาอะไรกับการกลั่นแกล้งของเขา การยุแยงของเขา มันไม่สะทกสะท้านคุณเลยแม้แต่น้อยนะครับ คุณไม่ได้สะทกสะท้านเลยแม้แต่น้อย แทบจะไม่ได้อยู่ในแผน ไม่ได้อยู่ในเกมของเขาเลยด้วยซ้ำนะครับ แค่เขาคิดที่จะกลั่นแกล้งคุณเนี่ย แค่คิดจะวางงานคุณเนี่ย คุณก็มองออกแล้วนะครับ มาไม้ไหนไม่นานเขา คุณก็หาทางแก้หาทางออกได้เสมอนะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เขาแอบกลัวคุณนะ คุณน่ะไม่ได้หวั่นไหว ไม่ได้สะทกสะท้านอะไรง่ายๆ คุณน่ะฝีไม้ลายมือคุณน่ะมันเป็นตัวอันตรายนะครับ ใครก็คุมคุณได้ยาก เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่หนักเอาเบาสู้ หนักแค่ไหนก็ไม่ยอมแพ้อีก แล้วพอไม่ยอมแพ้ พอเลือกที่จะสู้เจอทางออกที่ดีเสมอ เนี่ย คือสิ่งที่คนที่ริษยาของเขากลัวนะครับ เขาต้องแอบกลัวตรงนี้แหละ แน่นอนแหละว่าคนที่ริษยาคุณเนี่ยเขาไม่ได้มาดีนะครับ คุณก็เป็นซะอย่างนี้นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เขาแอบกลัวนะ กลัวว่า วันหนึ่ง ถ้าคุณจะย้อน ไปทำเขาบ้าง เขาจะชิบหายแค่ไหน เขาเห็นแล้วว่าคุณน่ะทั้งแกร่งทั้งเก่งนะครับ ถ้าคุณจะเล่น เขากลับเนี่ย มันจะแย่แค่ไหนนะ นี่คือสิ่งที่เขาเริ่มกลัวแล้วนะ จริงไม่จริง ลองถามไพ่ จริงอย่างที่ต้นพูดหรือไม่ เรียบร้อย ถ้าคุณได้ทำเขานะ ถ้าคุณ คิดจะไปเอาคืนเขานะ เขาสาหัสแน่นอนเลยนะ นี่แหละ คือสิ่งที่เขาแอบกลัว เขาอาจจะ ไม่ได้แกร่งเท่าคุณ ก็ได้ เขาอาจจะยืนไม่อยู่ก็ได้ ถ้าเขาเจอคุณ ลงมือเหมือนที่เขาพยายามทำกับคุณ เขาอาจจะล้มไปเลยก็ได้ เขาอาจจะทนไม่ไหวอยู่ไม่ไหวเลยก็ได้นะครับ นี่แหละคือสิ่งที่เขากลัวนะ มาครับ เอ๊ะ เดี๋ยว เหมือนมีไพ่อยากจะออกมาเพิ่ม หนึ่งใบ ถ้าคุณได้ลงมือเขาต้องลุ้นแล้วแหละ ชีวิตเขาจะเสี่ยงเลยนะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลงมือเล่นเขาคืนบ้างเนี่ย ชีวิตเขาเนี่ยต้องเสี่ยงเลยนะ มันไม่รู้ว่าจะทนได้เหมือนคุณไหม มันไม่รู้ว่าจะโชคดีได้เหมือนคุณไหม อาจจะไม่ได้แกร่งเท่าคุณก็ได้ อาจจะไม่ได้เข้มแข็งเท่าคุณก็ได้ อาจจะไม่ได้เก่งเท่าคุณก็ได้นะครับ นี่แหละ คือสิ่งที่คนที่ริษยาคุณเขาแอบกลัวนะครับ มา ขอคำแนะนำหรือคำอวยพรจากไพ่ก็ได้ครับ <laughs> ขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คุณได้เป็นคำอวยพรนะครับ สิ่งที่ทำอยู่ที่ว่ายาก สิ่งที่ทำอยู่ที่มันเข้าเนื้อ ที่มันอันตรายที่มันไม่เห็นผลที่มันเข้าเนื้อเนี่ย ที่มันผิดหวังเนี่ย เดี๋ยวจะมีคนอุปถัมภ์คนช่วยเหลือนะครับ เดี๋ยวจะมีคนอุปถัมภ์คนคอยช่วยเหลือนะครับ ที่แน่ๆนะมีคนช่วยแน่ๆนะ มีคนช่วยแน่ๆ มาถึงตรงนี้ ต้นก็ต้องกราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่สละเวลามารับชมผลงานของต้นนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับการรับชมโฆษณาการกด Super Thanks ให้ต้นนะครับ กด Super Thanks ให้ต้นอย่าให้ลำบากตัวเองนะ กราบขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยสำหรับทุกคอมเมนต์ที่มาให้กำลังใจต้นนะครับ แล้วก็มาแชร์เรื่องราวของท่านให้เป็นวิทยาทานเนาะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ